แซนด์วิชสูตรใส่ผักเยอะทำมาเอาใจคนที่ชอบทานผักค่ะ 1. เตรียมขนมปัง 2 แผ่น ขนมปังจะใช้เป็นขนมปังขาวหรือขนมปังโฮลวีตแบบแม่ครัวก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบนะคะ 2. ใส่มายองเนส ใส่ซอสมะเขือเทศ และใส่มัสตาร์ดบนขนมปังทั้ง 2 แผ่นค่ะ 3. ใช้มีดปาดมายองเนส ซอสมะเขือเทศ และมัสตาร์ดให้กระจายไปให้ทั่วขนมปังค่ะ 4. วางผักสลัด วางแฮม ใส่มายองเนส วางชีส วางไข่ดาว และวางผักสลัดบนขนมปัง 1 แผ่นค่ะ 5. วางขนมปังที่เหลืออีก 1 ชิ้นทับประกบเป็นแซนด์วิชค่ะ 6. หั่นแซนด์วิชเป็นรูปสามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมตามชอบ ตอนนี้สูตรแซนด์วิชใส่ผักเยอะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จะรับประทานเลยหรือจะเก็บไว้ในตู้เย็นสำหรับเวลาหิวก็ได้ค่ะ